ทุกอย่างก้าวเรายังไกล จะเดินด้วยใจ มุ่งมัน พ่อเติบใหญ่ คงได้อยู่ รับใช้เชิดชู ลาชัน ยกมือขึ้นไหว้ คุณยายคุณย่า ทุกท่านที่มา ที่นี่ ให้ถูกโฉลกโชคดีให้เป็นเศรษฐีทุกท่าน ถ้าคิดงานให้ได้งาน ให้ท่านเจริญก้าวหน้า หากท่านคิดขายค่า ให้มีกำไร ร้อยล้าน เสร็จงานแก้บนให้บุญดลมาถึง ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรัฐบาล เมตตาหนูด้วย ช่วยผลักดัน ลิเกเมืองชาละวันกราบไหว้ รักหนูหน่อยนะ คุณนะคุณนายอย่าปล่อยหนูกายไหลเกต อย่าปล่อยให้อับท่าดาวคงอายเชียร์หน่อยล้านชายลุงเล็ก
อ่ะเดี๋ยวฟังคนปราบร้องอ่ะคนปราบร้องก่อน
มาดูลิเกตัวเล็ก มาฟังเสียงเด็กตัวน้อย ตาก็เก่งโดนไม่ก่อย มึงปานไม่จอย รอแจ๋ง ขันเลยไม่ดีแต่บุกแก้อะ เพราะบุกแก้อย่างมาเน่
อ่ะ เดี๋ยวเอาเฟลร้องเฟล ล้ำสวยซะด้วยไอ้ตัวโน้น
พี่น้องโอ้ อามอะไร
เฮ้ย มีก่อนไหม
นี่
ร้องดิ
อาจารย์อูสบาย
เฮ้ย เลิกเลยไงเนี่ยเทกู๊ดบายเลยเน่ๆตัวนี้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเต้นโชว์หน่อยมานี่มาตรงนี้ ตัวขายเลย เอ้าฉากนี้ประกิตออกแล้ว เฮ้ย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 
เออ กูไม่สนใจมึงมึงจะออกมึงก็ออกไปดิ
นี่กูไม่ใช่อามึงไงเนี่ย เออเหลือแต่มึง
ถวายบังคมพระยาค่ะองค์ราชบุตรสายัน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจริญสุขเถอะเพื่อน วันนี้เราเรียนจบกันหมดแล้วจะต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน เรา